เอาปลาเข็งอีกแล้วครับทั้งนาพุ่น โอ้น ปลาเข็งนี่ดินแห้งกับเขาเนี่ย โอ้ยบ่แห้งในโตบักใหญ่ซ้ำเว้ย
ยังไงได้แม่เป็ด
ซ้ำหานิ้วฝ่ามือพอดี
นี่นี่นี่เสียบมือนี่
อืม
นี่แหละคือว่าปั๊ม
กู้มองตอนเช้าครับ นี่ก็ เจ็ดโมงกว่าๆละ เจ็ดโมงสิบแปดโมงละ เช้ายังหมานคือเก่าบ่เมื่อคืนนี่โอ้ยนึบนับนึบนับนึบนับ ปองตะคืนนี่ครับเนี่ย ปองเมื่อคืนเนี่ยยังรัดกัน เบิ่งผลงานยามเช้าสิหมานบ่มื้อเช้าเนี่ย ได้อยู่เด็กน้อยถึงปานกลางยามมื้อเช้า เบิ่งตอนเช้ากับตอนกลางคืนบรรยากาศเป็นไงครับแตกต่าง เช้าก็ยังหมานอยู่ครับฟังพี่ ยังหมานอยู่คือเก่า ยังมีให้เก็บอยู่ครับยังมีให้เก็บอยู่ พุ่นทั้งพุ่นดินอยู่ทั้งถ่ายพุ่น ยังมีให้เก็บอยู่ครับเช้านี่ก็ยังมี ไหน ขึ้นหมานยังไงย่ำเช้ากับหมานแนวนั้น เอาพอได้อยู่ครับย่ำเช้าแต่ว่าบท บททีคือ ตอนกลางคืนครับ กลางคืนนี่โอ้ย บ่อยากสิพูดเลยเพิ่นว่า เออ พอได้อยู่เช้าก็ได้ แต่ว่าอาจสิ บ่หนาแน่นคือตอนกลางคืนนี่ทีๆเลย ติดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
มองไปจากดำเดี๋ยวได้นี่ โอ้ย
เอาจังใดก็ถือว่ายามเช้ากับหมานครับ
เป็นที่เขาก่อดิ
เออคนเนี่ย เก็บไปวางตีสามถึง ตีห้า อันนี้เจ็ดโมงกว่าแปดโมง พูนอีกสองครับอีกสองอยู่มุมบุญ สิพามาเบิ่งนี่สองมุมนี่ โอ้ยถึก
โอ้ เบาๆคือกันเว้ย้
เอ ย ถึกตะกี้ครับสดๆยังดิ้นอยู่ เข็งอีเข็งหน่อยอันนี้เข็งหน่อยบ่ใหญ่ เดี่ยงล่ะ <laughs> เหลือง
น่าจะอึดป่าเป็นยังไง
เรื่อยๆครับยามเช้าก็ได้เรื่อยๆ
ยามนั้นเป็นสถานอยู่เมื่อที่นวล
บ่ชุกชุ่มคือยามคืนแต่เรื่อยๆครับเรื่อยๆสะสมสะสมสะสมแต้มยามเช้า
บ่ซุ่มเล่นหรอล่ะ
<laughs> สู้กลางคืนบ่ได้
เกิดแล้วอ่ะ
อ๋อปลาเข็งปลาเข็งครับปลาเข็งเห็นแล้วปลาเข็ง
แม่ทะลุ
เข็งใหญ่อีกแล้วครับ
เป้งเป้งเป้ง
เอาปลาเข็งอีกแล้วครับทั้งนาพุ่น โอ้น ปลาเข็งนี่ดินแห้งกับเขาเนี่ย โอ
แห้งเลย้
ยบ่แห้งในโตบักใหญ่ซ้ำเว้ย
ยังไงได้แม่เป้ง เห็นบ่แห้งได้ไว้แม่เป้ง
พุ่น ตัวดำเมี่ยม เก็ดนึกว่างูผู้ใดนี่ ซ้ำหานิ้วฝ่ามือผู้ใด
เสียบมือ
<laughs>
นี่แหละคือว่าปลาหมอหยัก
เสียบมือเสียบมือ
มันปลาดุกหยักปลาหมอหยัก
ปลาคอบ่พอน้อมื้อนี้น้อ
อ่า
อ่านปลาเข็งโอ้ยแพ็คคู่แพ็คคู่ แพ็คคู่ปลาเข็งแพ็คคู่
บุยมันเพิ่นโลดอย่างว่า มุยตัวได้ดอกดีดแบบนี้ฮะ ใส่หมองนั้นได้เนาะ
เออคุณ
มันเป็นน้องเลย
เออนั่นนาใส่ครับทั้งนาแจ๋ว
ถือว่าเป็นน้อง
มองจับหอยเมื่อคืนนี่ครับเนี่ยมองจับหอยใหญ่นี่เมื่อคืนเนี่ย ยามเช้าก็ถือว่าบ่หลายก็ ถือว่าเก็บตกนะครับเก็บตก เก็บตกยามเช้า ถือว่าบ่หลายก็หลายได้เนี่ย <laughs> แต่ว่าเพียงแต่มันบ่ทีคือกลางคืนนี่โอ้ยหนาตึบ สิว่าบ่หลายก็หลายได้เนี่ย นี่ เออสิว่าบ่หลายก็บ่แม่นเด้เนี่ยมันถือกเรื่อยเด้ <laughs> เนี่ยอีกเข็งใหญ่ก็มา
ของขู่กันมันมาที่ป่ากัน
สิเอิ้นว่าเก็บตกก็บ่แม่นนะครับหลายแล้ว
เก็บเต็มเต็ม ปากงับงับ บางทีก็เก็บตกเก็บเต็มเต็มนะ โอ้ ขาวจันผ่านทางหนามาที่เก็บตกเจ้า มาได้หลังนะบดถือกเนาะ
อืมถือกแนวอยากได้แล้วนี่ของใหญ่
บดคืนบ่ได้
<laughs> เอาลงมาติดมองฮะแล้ว นี่ครับไข่ของใหญ่เลยครับเมื่อคืนนี่ก็มาจับมองนี่แหละ อ้าวสุดแล้วฝั่งนี้สุดพอดี
ชุดแล้วบอก
สุดแล้วสุดแล้ว
เมื่อทั้งสี่แล้ว
เออ นี่ครับหอยหอย
นี่คนเนี่ย
ไหน หอยใหญ่หอยใหญ่อ๋อเก็บเก็บถ้าพอเก็บ นี่ แต่เห็นไข่มันหลายๆเนี่ยมันมันขึ้นมาครับ
ไปแล้วฝากไป
ไป